สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้ว วันนี้มีของใหม่มารีวิวให้ดูอย่างที่เห็นอยู่ในภาพก็คือชุดของ ทู พี นั่นเอง แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวจะขอเล่าไปถึงเรื่องของพี่ ทู พี หรือว่าพี่โต้งนี้กันก่อนนะครับ พี่โต้งเนี่ยเป็นศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังของประเทศไทย ซึ่งมีโอกาสได้มาร่วมงานกับ Free Fire ในโปรเจกต์ Free Fire X ทู พี นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นอกจากพี่โต้งเขาจะแต่งเพลงมี เอ็ม วี มีภาพสวยๆ มีชุดเข้าไปในเกมแล้ว พี่โต้งเขายังมาเป็นอ่า e-sport Ambassador ของ Free Fire ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ด้วย ตัวเพลงจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ ตัว เอ็ม วี จะเป็นแบบไหน ก็น่าจะได้ดูกันแล้วป่ะ หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ดูก็น่าจะเป็นคืนนี้แหละวันที่เจ็ดนะครับ ต้องบอกว่าอาจจะมีความติดอยู่นิดนึงใน เอ็ม วี นะ ก็ลองเข้าไปดู ส่วนตัวรูปก็เป็นอีกอันนึงที่อยากให้ดูกันมากเลย เนื่องจากว่ารูปเซตนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปที่มีการแต่งแบบใส่จินตนาการเข้าไปค่อนข้างเยอะ แล้วมันจะเกินจริงไปนิดนึง แต่ว่าแต่ละรูปเนี่ยมันจะแฝงข้อคิดหรือแฝงความในไว้ในรูปนะครับ ก็ลองไปดูกันนะ ว่าแต่ละรูปเนี่ยเราสื่อถึงอะไรเข้าไป สวยรูปสวยจริงๆพี่เห็นมาแล้ว ถ้าน้องๆยังไม่เห็นก็รอติดตามกันอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นมา วันนี้เรามารีวิวชุดให้ดูแล้วก็อธิบายกิจกรรมว่าเล่นยังไงดีกว่า โดยกิจกรรมตัวนี้จะเปิดตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่ เจ็ดวันเหมือนเดิม เป็นกิจกรรมแบบใหม่ที่ยังไม่เคยเข้ามาใน Free Fire แต่ว่าไม่ยากหรอกเดี๋ยวพี่สอนเล่น มาดูชุดกันก่อนดีกว่านะว่าชุดเนี้ยมีอะไรบ้าง ชุดจะมีทั้งหมด ห้า ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีเสื้อกางเกงรองเท้า ทรงผม แล้วก็แว่นตา อันนี้ให้ดูแบบใกล้ๆ นี่ ส่วนแบบนี้คือไกลๆนะ จากนั้นเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละชิ้นละกันเนาะเสื้อ แล้วก็รองเท้าขอเปลี่ยนรองเท้าอะไรเดียวเท้าแตะอยู่ไหนเอ่ยอ่าโอเค ส่วนแรกเป็นทรงผมนะ อันนี้ก็จะเป็นทรงผมสั้นธรรมดาธรรมดา ไม่ค่อยชอบพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ส่วนกางเกงเป็นกางเกงคล้ายๆกางเกงยีนนะครับ แล้วก็มีเข่าขาดด้วยเป็นกางเกงทรงเดฟ กางเกงนี้ก็ดีสวยดีเอาไปใช้ได้กับหลายชุดดีนะครับ เพราะเป็นกางเกงที่อ่าทรงและสีมันปลอดภัยอ่ะ มันมิกซ์ไม่ยาก มาดูที่ส่วนอื่นกันบ้างดีกว่า นี่ ส่วนแรกก็คือตัวแว่นตา แว่นตาจะเป็นทรงแปลกๆนะ เราไม่เคยเห็นแว่นตาทรงนี้ใน Free Fire มาก่อน แล้วก็จะมีการแต่งของขอบแว่นที่ดูแบบล้ำยุคอนาคตนิดนึง สวยดีนะครับ แว่นนี้ ตัวเสื้อ ตัวเสื้อก็สวย มี หลายสิ่งหลายอย่าง เช่นคำว่า Free Fire ข้างหลังนะ มีคำว่า ทู พี มีกะโหลก มีนู่นมีนี่ เป็นการใส่เสื้อแบบแปลกๆอะนะ น้องก็ดูเอาเองแล้วกันว่าเขาใส่แบบไหน ใส่เสื้ออยู่ข้างในข้างนึง ข้างนอกข้างนึงอะไรอย่างงี้ แต่เท่ดีนะครับ รองเท้า รองเท้าจะเป็นรองเท้าที่ อ่า ดีไซน์ดูจากข้างหน้าเนี่ยจะค่อนข้างธรรมดา แต่ว่าถ้าเกิดเราดูจากข้างหลังเนี่ย อย่างที่บอกว่าพี่โต้งเขาเป็น ambassador ของ e-sport ปีนี้ด้วยนะ เราจะเห็นเลยว่าด้านหลังเนี่ย มันจะคล้ายๆโลโก้โปรลีก ที่เป็นสีดำขาวเห็นปะเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่เป็นการดีไซน์ออกมา ซึ่ง สวยดีรองเท้าให้ดูอีกหนึ่งรอบนี่ไป เอาจริงๆชุดนี้พี่ชอบทั้งชุดยกเว้นทรงผม ขอเปลี่ยนทรงผมได้ไหม ขอไปใช้ทรงผม จี เอ็ม ดีกว่า ใครที่รอทรงผม จี เอ็ม อยู่ก็รอต่อไปนะ เดี๋ยวจะมาขายในอนาคต นี่อันนี้รอแล้ว มาถึงวิธีการเล่นกิจกรรมบ้างดีกว่า กิจกรรมเนี่ย คิดง่ายๆคือมันจะมีกระป๋องอยู่สามอัน เราจะปากระป๋องให้มันล้ม ซึ่งในกระป๋องเนี่ยจะมีโทเค็นอยู่ ถ้าเกิดเราปาเจอโทเค็นเราจะได้ไปด่านต่อไป เจอโทเค็นอีกอันหนึ่งได้ไปด่านต่อไปอีก มีสามด่าน ถ้าเก็บครบสามโทเค็นจะได้ชุดนี้ไปเลยนะครับ เวลาที่เราปาไปเนี่ยมันมีโอกาสที่กระป๋องเนี่ยมันจะล้มตั้งแต่หนึ่ง สอง หรือสามกระป๋อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดล้มหนึ่งกระป๋องเราต้องไปลุ้นว่าเอ้ยกระป๋องที่ล้มเนี่ยมันมีโทเค็นอยู่หรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็ปาเพิ่มไปอีก นะ ให้มันล้มอีกสองหรือหนึ่งกระป๋อง ถ้าล้มอีกสองก็ เจอโทเค็นแน่นอน ถ้าล้มอีกหนึ่งก็ลุ้นอีกว่ามีโทเค็นหรือเปล่า ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ การปาครั้งแรกจะถูกหน่อย ครั้งที่สองก็แพงขึ้น ครั้งที่สามก็แพงขึ้นอีก ซึ่ง ถ้าน้องดวงดีน้องจะปาแค่สามครั้ง ในการเก็บสามโทเค็น ถ้าน้องดวงไม่ดีน้องต้องปาทั้งหมดเก้าครั้งในการเก็บโทเค็น ทั้งหมดเท่าไหร่เหรอจำไม่ได้จำได้ว่าถ้าสามครั้งน่าจะประมาณประมาณร้อยกว่าเพชรแต่ว่าถ้าเกิดเก้าครั้งเนี่ยจะแพงนะ น่าจะประมาณ สองพันกว่าเพชรมั้งสองพันสองร้อยเพชรไม่เกินเนี้ยไม่น่าเกินเนี้ย ประมาณสองพันสองร้อยเพชร แต่ว่าการันตีได้ชุดแน่นอนชุดนี้นะครับก็ไปปากันได้ตั้งแต่วันที่แปดจนถึงสิบสี่ ขอให้ดวงดีกันทุกคนนะสำหรับชุดนี้เท่ชอบ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าต้องบอกว่า ของดีของดีของดีเลยของดีเลยเดี๋ยวเอาของมาโชว์ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมไปแล้วบ๊ายบาย